เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของของเชอรี่ ที่เคยที่มักจะถูกที่ต่อซึ่งเป็นเด็กสาวที่ที่เก่งในทางด้านการเรียนและตั้งใจเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เธออาจจะดูไม่ค่อยมีความสุขเลยกับที่โรงเรียน เพราะเพื่อนที่โรงเรียนของเธอ ชอบแกล้งเธอบ่อยมาก เลยทำให้เธอนั้นโมโห เลยทำให้เธอนั้นไม่ค่อยมีความสุขที่โรงเรียนเลยสักนิด นี่ลูก ตื่นได้แล้ว มาอาบน้ำเร็ว ถึงว่าถึงตอนนี้แม่ทำข้าวเสร็จแล้วไปอาบน้ำก่อนเลย ค่ะแม่ ไม่นะ ทำไงดี กำลังสายแล้ว กำลังสายแล้วสิ กำลังต้องรีบเข้าห้องเรียนด่วนจีเลย สายแล้วด้วย ต้องรีบไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ต้องรีบไป เร็ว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 ไปไปไปยังทันอยู่หรือเปล่า ยังทันอยู่ <laughs> ทุกคน ทุกคน ดูนี่สิ ไอไอเชอรี่มาแล้วคราวเนี้ยมาสายสุดๆเลย <laughs> ดูดิ หน้าก็ไม่ ฉันไม่ชอบที่ฉันไม่ชอบที่หน้าเธอเลย ดูดิ หน้าตาน่าน่าเกลียดอะ นี่นักเรียน ครูบอกแล้วไงว่าอย่าไปบูลลี่เขา เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา แล้วก็อย่าไปบูลลี่เขา เข้าใจไหม ค่ะครู <laughs> ทุกคนดูนั่นดิ นั่นมัน นั่นมันเจ้าเชอรี่ นั่นมันเจ้าเชอรี่นี่นะ ฉันไม่อยากนั่งใกล้กับใกล้กับเชอรี่เลย ฉันไม่ชอบที่หน้าเชอรี่ ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกัน นี่นักเรียน เลิกเรียนแล้ว ฟังนะนักเรียน คนเรามันต้องสามัคคีกันนะ อย่าไปว่าเขา นี่เดินเร็วๆสิไอเชอรี่ คนอื่นเขาจะเดินนะ นั่นสิ เดินเร็วๆสิไอเชอรี่ ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนดูดิ ผมชื่อเชอรี่อะทรงไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครก็ทำกันหรอก ดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเหาอยู่บนหัวเธอ เอ้ยพวกเธออย่ามาว่าฉันนะ ก็รู้ว่าฉันน่ะ ไร้เดียงสาแค่ไหน จะทำอะไร เธอก็ทำเธอจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ พูดมากเหรอพูดมากเหรอนี่นะนี่นะนี่นะพูดมากเหรอ พูดมากก็เดี๋ยวตีเลยตีให้หัวแตกเลย คุณคุณจะทำอะไรฉันฉันเจ็บนะ คุณอย่าตีฉันเลยนะ ฉันจะไม่หยุดตีถ้าเธอฟ้องครูฉันก็จะตีเธอซ้ำๆแบบนี้แหละเออ เออ เออ อะไรเนี่ยฉันเพิ่งมาเหรอเนี่ย ต้องรีบวิ่งซะแล้วสิ วิ่งซะแล้วสิเร็วๆสิขอให้ฉันวิ่งได้ทันเถอะนะ เฮ้ยทุกคนดูสิฉันไม่อยากให้ไอ้นี่กับเอามาวิ่งกับเราเลย ฉันก็เหมือนกันฉันไม่อยากให้ใครอะมาวิ่งกับฉันหรอกนะ เดี๋ยวฉันอะก็รู้ว่าฉันอะไม่ชอบยายนี่ ฉันก็เหมือนกัน ผมเหมือนกันผมเหมือนกัน นี่ ดูดิ ปาก ฉันไม่ชอบที่หน้าเธอดูผมดิดำปิ๊ปียังกับมีหาวขึ้น วิ่งก็ช้าอย่างกระเต่า นี่นักเรียน <laughs> ตลกจังนี่นักเรียน หมดเวลาแล้วแล้วก็เลิกแล้ว แล้วก็เลิกบูลลี่เขาได้แล้วนะเป็นเพื่อนกันอ่ะต้อง เป็นอยู่ชั้นเดียวกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ให้มาบูลลี่เขา เดี๋ยวครูเนี่ยจะไปโทรบอกเดี๋ยวเอาล่ะ เอ้ย มันต้องแบบนี้ทุกทีอะแหละ โดนเพื่อนอะไรกัน วันนี้เป็นอะไรเหรอจ๊ะลูกเตอลือเตอลือ วันนี้หนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ เอ้าทำไมลูกถึงร้องไห้กลับมาโรงเรียนล่ะเฮ้ กลับมาโรงเรียนเหรอเฮ้ โรงเรียนเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เป็นอะไร โดนเพื่อนแกล้งอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เก็บเทอมเดียวจะปิดแล้วปิดเทอม จบจบ จากจบจบ ในที่สุด ก็ถึงบ้านสักที เฮ้อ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  แม่คะกลับมาแล้วค่ะ จ้า วันเนี้ยแม่ทำข้าวด้วยนะ วันนี้มีของโปรดลูกด้วยนะ บุกอ่ะกินได้เลยนะลูกแม่ทำให้แล้วค่ะแม่ อ้าวลูก วันนี้เป็นอะไรหรอจ้าลูก ทำไมวันนี้ดูหน้าเศร้าแล้วก็ร้องไห้ล่ะ เออคืองี้นะคะ หนูอ่ะ โดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียนอีกแล้ว โดนเพื่อนแกล้งเหรอ ไม่เป็นไรหรอกนะลูก ไป เพื่อนๆเขาก็แบบเนี้ยแหละ อีกเทอมเดียวก็จะจบแล้ว แล้วเพื่อนๆน่ะ เดี๋ยวเขาก็เลิกแกล้งเองแหละ ปล่อยละ ปล่อยผ่านไปเถอะ ค่ะพ่อ แล้วฉันจะทำไงได้ล่ะเนี่ย โดนเพื่อนแกล้งแบบนี้ ใครๆก็ไม่ชอบ เออ ไม่อยากช่างมันเถอะ ลงอ่าง แล้วแบบนี้ฉันจะทำไงดี โดนเพื่อนแกล้งแบบนี้เป็นประจำละเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก อู้ลืมไป ครูสั่งให้ทำรายงานวันนี้ ต้องไปทำซะแล้วล่ะ โอ้โห ให้ตายเถอะ ดูดิ วันนี้รายงานเยอะจัง แต่ยังไงก็ต้องทำ โดนเพื่อนแกล้งก็แบบนี้ทุกที นี่ลูก อะไรคะแม่ นอนได้แล้ว วันนี้ลูกขยันเรียนมากๆเลยนะเนี่ย ทำงานก็ด้วย รายงาน เอาฟังนะวันเนี้ย เดี๋ยวแม่เอาแซน เดี๋ยววันนี้ วันพรุ่งนี้ลูกเอาแซนด์วิชได้ไหม เดี๋ยวมื้อกลางวันลูกก็ทานไง ได้ค่ะแม่ เอ้ย เหนื่อยมาทั้งที นอนดีกว่า เช้าอะ เออ วันเนี้ยดีจังเลย มาแต่เช้า โอ๊ยพวกเธอ พวกเธอมาผลักฉันทำไมเนี่ย อุ๊ปส์โทษที มือไปโดนน่ะ ก็หัดดูซะบ้างสิ ฮ่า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 โฮโฮ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ๊ยอะไรเนี่ย วันนี้โดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำเลย ทำไมถึงต้องทำแบบนี้กันด้วย นี่คงนี่ก็ใกล้กลางพักกลางวันแล้วเนี่ย เฮ้ย ดีจังเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำงานดีกว่า ไม่ดีเลย การโดนเพื่อนแกล้งนี่มันก็แย่มากๆเออ ไหนตอนนี้ก็หิวแล้วกินแซนด์วิชดีกว่า เออไหนๆตอนนี้ ก็เลิกเรียนสักที กลับบ้านดีกว่าวันนี้รถผ่านตั้งเยอะแน่ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยหิวจังเลยวันนี้รถก็ผ่านมาเยอะ เออ อย่างน้อยก็ถึงร้านสะดวกซื้อสักร้านร้านนี้สักร้านสะดวกซื้อสักทีมาซื้ออะไรกินดีกว่า สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ร้าน ร้านสะดวกซื้อของเราค่ะคุณอยากจะได้อะไรหรอคะ ตรงนั้นมีที่เยอะๆเลย เออฉันมาที่นี่เพราะอยากซื้อแล้วค่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ได้เลย